เขากำลังเตรียมที่จะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปค่ะ ตัวของเขากำลังรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาคุยกันในตอนนี้นะคะ หลังจากที่ได้รู้จักกันเปิดใจในการพูดคุย เขารู้สึกดีขึ้นกับคุณไหม ในใจของเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้บ้าง นี่จะเป็นพลังงานของคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราค่ะ ท่านที่อยากจะเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจกดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดกันได้เลยเนาะ และรวมไปถึงถ้าคุณมองว่าพลังงานของไพ่กองนี้เป็น energy ที่ใช่สำหรับคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวนะความสัมพันธ์ของคุณหรืออาจจะนะคะขอให้แม่หมอช่วยทำคลิปนะคะแนวทางไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะถ้าว่างจะทำให้นะ คลิปนี้เป็นแบบรวมนะคะคุณลูกดวงดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรง หรืออาจจะเป็น energy ที่ไม่ตรงเลยก็ได้ ขอให้คุณลูกดวงโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จาก energy นี้จากพลังงานนี้นะคะ ในตอนนี้ที่ได้คุยกันใจของเขารู้สึกกับคุณมากขึ้นหรือน้อยลง เขารู้สึกยังไงกับการที่เราคุยกันบ้างนะคะ Five of Swords นะ ได้ energy พลังงานของ The Star นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก เจอความรักที่แย่และผิดหวังจากในอดีตมาก่อนนะคะ สังเกตจาก energy ของ Five of Swords นะ มันอาจจะเป็นพลังงานของการจบไปในเรื่องราวของความรัก ซึ่งอาจจะเกิดจากทิฐิของตัวของเขาเอง อารมณ์ร้อนความใจร้อนของตัวเองนะคะ หรือว่าพลังงานอะไรบางอย่างอาจจะทำให้ตัวของเขาเคยเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดใจเสียดแทงจิตใจอะไรประมาณนี้เนาะThe Star นะคะ ตัวของคุณอาจจะเข้ามาเป็นความหวังใหม่ๆ เป็นพลังงานใหม่ๆ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ ที่เราอาจจะเคยเจอการผิดหวังเจอการเสียใจเจอเรื่องราวของการสูญเสียหรือความรักที่ไม่เป็นไปตามใจมาก่อนเนาะ คุณมาเข้ามาเป็นความหวังใหม่ๆ หรือเขาเองก็เข้ามาเป็นความรู้สึกดีๆ ใหม่ๆ ในชีวิตของคุณนะคะนะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนานนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะอาจจะเป็นการเจอกันที่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดหวังเลยว่าเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยมันจะขยับกลับกลายมาเป็นคนสำคัญ มันจะเป็นคนที่อยู่ในใจของกันและกัน คุณไม่เคยคิดสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย แต่พอได้เจอกันได้คุยกันแล้ว มันอาจจะเกิดความรู้สึกว่ามัน Amazing อ่ะมันมีอะไรบางอย่างที่น่าค้นหา มันมีอะไรบางอย่างที่น่าพูดคุยประมาณนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่ได้เจอกันเห็นไหมจากการเป็นเพื่อนพี่น้องนะคะกลายเป็นความสบายใจ คุณกับเขาอาจจะ ได้รู้จักกันจากการแนะนำของเพื่อน จากคนในที่ทำงาน จากคนรอบข้างนะ จากลูกพี่ลูกน้อง จากคนในครอบครัวอาจจะเชียร์ให้ได้เจอกันหรือคุยกันนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณก็คือ เขามองว่าคุณน่าค้นหา คุณเป็นคนที่ดู special และดูมีความน่าสนใจ คุณให้ความรู้สึกของการเป็นเพื่อน การเป็นมิตรภาพที่ดี การเป็นความสบายใจที่ดีสำหรับตัวตนของเขานะ จึงทำให้เขาอะรู้สึกดีกับการมีอยู่ของคุณนะคะ อีกทั้งเนี่ยนะตัวของคุณเองยังให้ความรู้สึกของการเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นเพื่อนได้ด้วยนะ คุณไม่ได้เพียงเข้ามาด้วยเรื่องราวของความรักกิเลสตัณหาเท่านั้น แต่ว่าตัวของคุณอาจจะให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรภาพอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนของเขาอาจจะชอบคุณ คนรอบข้างของเขาก็อาจจะ enjoy ไปกับการมีอยู่ของคุณด้วยนะ สิ่งที่เขาอยากจะ take action นะคะ มองดูแล้วเป็นไปได้สูงว่าตัวของเขาอาจจะมีการขยับหรือมีการเดินทางนะ แล้วก็มีการทำอะไรบางอย่างเพื่อเข้าหาคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ Knight of the Pentacles ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะอยู่ไกลขนาดไหนนะ จะอยู่ใกล้อยู่ไกล เขาจะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณ คนคนนี้อาจจะแลดูแบบเหมือนมีการลงทุนอะไรบางอย่างกับคุณด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดเยอะนะ แต่แบบเลี้ยงข้าวพาไปกินนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอะไรบางอย่างอยู่ร่วมกันเพื่อศึกษาดูใจ The High Priest นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันว่าเออเป็นแฟนกันนะ รู้สึกยังไงหรือคิดยังไง แต่คุณจะรู้สึกได้เลยว่า การมีอยู่ของเขามันคือทำให้เรารู้สึกมีความสุข เรารู้สึกว่าเราสบายใจกับการที่ได้พูดคุยกับความสัมพันธ์นี้ มองว่าจะเกิดความรู้สึกหลงไหล เกิดความรู้สึกดีๆ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ ได้ energy ของ 6 เหรียญนะคะ แล้วก็ 10 ไม้เท้านะ เป็นการบ่งบอกว่าในช่วงหลังจากนี้ไปนะคะ คนคนนี้จะเรียนรู้ที่จะใกล้ชิดและพูดคุยกับคุณให้มากขึ้นนะ เขาจะพยายามแสดงออกถึงการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ คนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาจะพยายามทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเห็นได้ว่า เขาพยายามกระตือรือร้นที่จะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาจะพยายามที่จะกระเตื้องหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณเห็นได้ว่าคุณเป็นคนสำคัญและเขาอยากจะมีคุณอยู่จริง ๆ อาจจะมีการแบ่งปันเรื่องราว อาจจะมีการ take care การดูแลกันนะเป็นความสัมพันธ์ที่เราอบอุ่นอ่อนโยนช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เขาจะ take action ว่าเขาสนใจคุณพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัวของคุณอาจจะมีเสน่ห์หรือมีอิทธิพลอะไรบางอย่างที่ดึงดูดจิตใจของเขานะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ มาดูกันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ Finding out the truth crushes me นะคะ อยากให้คุณนะคะลองแบบเหมือนลองศึกษาดูว่าตัวของเขาอะเหมือนเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มาทำให้เขารู้สึกแย่เสียใจหรือจบกับรักครั้งเก่าไปนะคะ อะไรประมาณนั้นนะเอออยากให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอะชอบหรือไม่ชอบเรื่องอะไรอะไรกันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขารู้สึกเคยเจ็บปวดหรือเคยเจออดีตอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีมาก่อนเขาอยากให้คุณได้รับรู้สำหรับสิ่งเหล่านี้นะเพื่อที่เราอาจจะได้แก้ไขให้มันดีขึ้น ไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่คุณไม่เป็นคนคนนั้นที่ในอดีตเขาอาจจะเคยเจอ หรือไม่อยากให้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเคยหลอกหลอนใจเขา มันกลับมานะคะ I hide behind material things นะคะ อยากให้คุณดูจากการกระทำของเขานะ จากการที่เขาลงมือ จากการที่เขาพูดคุย จากการที่เขาทำสิ่งต่างๆ อยากให้คุณเห็นถึงการ take action การลงมือทำมากกว่าคำพูด อยากให้คุณดูในสิ่งต่างๆ ที่เขาเคยทำ การที่เขาบอก morning คุณตอนเช้า ก่อนที่เขาส่งคุณเข้านอน การที่เขาไปไหนมาไหนกับคุณหรือให้คุณเป็น first priority ของเขาอ่ะ มันคือการแสดงออกว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ I'm grateful for the spiritual lesson นะคะเขารู้สึกดีกับการมีคุณเข้ามาเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ I want you นะ คนคนนี้เขาต้องการให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เขาจะ take action มากขึ้นและอยากให้คุณใส่ใจที่การกระทำมากกว่าคำพูดของเขาเนาะ นี่ก็คือพลังงานสำหรับในวันนี้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานเนี้ยที่แม่หมอพูดไปค่อนข้างตรงกับสถานการณ์ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามารับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านใดที่อยากเจาะลึกนะคะ จริง ๆ แล้วในตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไง เขาคุยแบบนี้กับเราคนเดียวไหม มีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้าง เขาประทับใจในตัวของคุณ ความสัมพันธ์นี้ต้องระวังอะไร เป็นพิเศษหรือเปล่า ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมมาได้เลย <coughs> สำหรับแบบพิมพ์นะคะคุณลูกดวงจะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมง ส่งรูปคนรักมา 1 ใบ พิมพ์เล่าสถานการณ์คร่าวๆความรักตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างได้นะคะ หรืออยากให้แม่หมอเจาะลึกในส่วนใดก็พิมพ์มาได้จะดูให้ 1 ข้อเป็นพิเศษเนาะ หรือสำหรับนะคะ นอกจากนี้แล้วใครที่อยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัว อยากเจาะลึกในเรื่องดวงของความรัก การเงินการงาน ปีหน้าจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างก็สามารถจองแบบโทรได้ จะมีคิวว่างในวันจันทร์เป็นต้นไปนะคะ ต้องรีบจองนิดนึงนะ เพราะว่าคิวเต็มไวมากเนาะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ